เอมมี่ผู้กุมความลับเปิดภาพไฮโซนิกวางแผนขอแต่งงานวุ้นเส้นตั้งแต่ปีที่แล้ว เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาแสดงความยินดีกับช่วงเวลาพิเศษของพี่สาวคนสนิทวุ้นเส้นวิริฒิพา ที่เพิ่งจะถูกหวานใจนักธุรกิจหนุ่มไฮโซนิกทำเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยการคุกเข่าขอแต่งงานสำหรับเอมมี่มรกตนักแสดงสาวชื่อดังโดยเจ้าตัวได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมเขียนแคปชั่นบอกเล่าความรู้สึกสุดปลื้มปริ่มหลังจากที่ทราบข่าวดีดังกล่าวพร้อมกับแนบภาพถ่ายหลากหลายโมเมนต์ที่ดีต่อใจรวมถึงช็อต exclusive ที่เก็บไว้มานานเกือบ1 ปีซึ่งเอมมี่มรกตได้เผยว่านี่คือภาพและวินาทีที่ไฮโซนิกเข้ามาขอคำปรึกษาจากสามีของเธอเรื่องการวางแผนขอแต่งงานโดยที่ผ่านมาเธอนั้นต้องเก็บความลับแบบเงียบสนิทมาโดยตลอดโดยได้เผยต่อว่าดีใจสุดๆกับข่าวดีครั้งนี้ดีใจจนนอนไม่หลับเลยขอบคุณพี่นิกที่เข้ามาในชีวิตพี่วุ้นแล้วทำให้พี่วุ้นยิ้มได้ในทุกๆวันพี่ๆสองคนเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุด
You guys are definitely my favorite couple.
พี่วุ้นเป็นพี่สาวคนแรกในชีวิตถึงจะไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆแต่พี่วุ้นก็รักเอ็นดูและดูแลมี่เหมือนตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันเมื่อ 20 ปีก่อนจนถึงวันนี้เป็นคนสวยนิสัยดีและน่ารักเสมอต้นเสมอปลายใจบุญจิตใจดีและไม่เคยคิดร้ายกับใคร
That's why you deserve to be the happiest person in the world, sis.
เขียนไปร้องไห้ไปแต่มี่ฝากพี่สาวคนนี้ด้วยนะคะพี่นิก
Congratulations to you both once again, love you both.
ปล.รูปสุดท้ายคือรูปที่พี่นิกปรึกษาคุยกับพี่หนุ่มเรื่องของการขอแต่งงานถ่ายไว้เมื่อวันที่ 17 ธันวาปีที่แล้วพวกเรารู้มาตั้งนานแล้วแต่เราบอกซีดไม่ได้